เต้นท่านุ่นที่ใบลงคลิป อันนี้ไปหอมไปหอมแม่ไหม อุ้ยไม่เอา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 ส่วนน้องชาย เต้นท่าจบ นุ่นเต้นท่าจบนุ่นตอนซ้อม เต้นท่าจบนุ่นตอนซ้อม คืออะไรอะชวนน้องชายเต้นท่าจบนุ่นตอนซ้อม คือไงอะ คุณ ที่คุณแนทเปิดเพลงแล้วนุ่นเต้นอ่ะอ๋อ แต่คือนุอ่ะมันจะมีอย่างหนึ่งทุกคนเวลาที่มันไม่ใช่คอนเทนต์ของเขาอ่ะเขาจะ เดี๋ยวผมเต้นเองมา ผมเต้นเองมา มา สองร้อยแดง สองร้อยแดงจ้าเต้นจ้า ได้จ้า ลองก่อนเชื่อผมถ้าเป็นคอนเทนต์ผมเขาไม่ทำ แล้วอันนั้นวันนั้นบังคับมากเลยนะ ผมเต้นก่อน ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมเต้นก่อนแล้วเดี๋ยว เต้นข้างนอกแล้วเดี๋ยวผมปีนกำแพงให้ด้วยมา เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วปะ โหยแล้วพอจะทำอะไรเงี้ยมาดูเป็นพันเลยนะ มา อู้หูย อืม เดี๋ยวไปยืนบนกำแพงเต้นให้ดูนะ ได้ยินเสียงดนตรีปะ ได้ยินเสียงดนตรีปะ โอเคนะ เพลงไหนวะ เพลงไหนอะ สะอ๋อ อ๋อ
Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea,
โอเคโอเค
se menea, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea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 ,
ได้ไหม
se menea, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea,
พอ
se menea, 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 se menea.
พอ โอ้โห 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 โอ้โหยังอายเลยกูเฮ้ยต้องไปสองร้อยแดงไม่ทำมะเนี่ย พี่น้ำเอาแค่นี้พอแล้ว โอ้ย มีแถมเปล่า อ่ะมาอีกหน่อยมา อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกทีอะ เพื่อจะได้ตวงเพิ่ม เอามา ก็สองร้อยแดงอะดิพี่ สองร้อยแดงเลยต้องทำอะดิ สองร้อยแดงจู่ๆก็ได้เฉยเลย
Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea, ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea.
โคตรอายเลย ของจริง โคตรอายเลย ของจริง โอ้ยมันเป็นท่าที่อายมากพอแล้ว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  ทีเดียว ของจริง โคตรแบบโคตรอายอ่ะ โอ้โหแล้วมันเป็นท่าเต้นที่แบบ โอ้โหมันแบบ โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะทุกคนนะ อายทำไมคนเยอะเชื่อผมดิแล้ว คือต่อให้มันไม่มีคนเห็นอะแล้วแล้วคิดภาพดิว่า ทุกคนจะไม่ตัดเหรอ ทุกคนก็ต้องตัดมา โอ้โห เฮ้ย พี่มารีสวัสดีครับ พี่มารีครับ ผมกำลังสะสมรางวัลไปงานวันที่ วันที่สองพี่มารีพี่มารีฝากให้ผมสักสิบใบแดง ผมอายอาย ขอบคุณอีกหนึ่งแดงด้วยครับผม ตอนนี้เป็นสองร้อยสิบเอ็ดแล้วครับ โหอายจริง มันเป็นท่าเต้นแบบ ไอสมนิสมนิแล้วพอเต้นนะคนดูเป็นพันเลย ขอบคุณครับ ให้ค่าหนึ่งเนี่ยฮากันคลืนคลืนคลืนเป็นไง แต่ก็โอเค ถ้า ทุกคนชื่นชอบนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนหัวเราะก็ ถือว่าเป็นความสุขทุกคนแล้วกัน ผมก็ ชื่นชม แล้วก็ดีใจที่ได้ทำขอบคุณสองร้อยกว่าใบแดงที่มอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พี่มะลิรอดูได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ได้ดูทุกคนครับ เดี๋ยวเผลอคน เดี๋ยวเขาลงกันแล้วครับผม